สวัสดีครับ มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา จังหวัดหนองบัวลำภูได้มอบหมายให้นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานเปิดอบรมโครงการเสริมสร้างความรู้และนวัตกรรมความปลอดภัยในการป้องกันอุบัติเหตุจากไฟฟ้าและตกจากที่สูงรุ่นที่ หก โดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สี่ ร่วมกับจังหวัดหนองบัวลำภู ให้กับลูกจ้างจำนวน ยี่สิบห้า คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมลีลาวดี ภูฟ้ารีสอร์ท อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางจิราพร ทินบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจประเมิน การดำเนินการของสถานประกอบกิจการ ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดมาตรฐานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส ณ บริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัด สาขาหนองบัวลำภู อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนางสุวพร สวดสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางสาวกนกอร พิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมกิจกรรมติดตามผลและประเมินประสิทธิภาพ โครงการและกิจกรรมด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านแรงงานนอกระบบ ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบประชุมทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางจิราพร ทินบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายสยามการสอน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำเดือนสิงหาคม เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษา แนะนำ ตอบข้อซักถาม แก้ปัญหาด้านคุ้มครองแรงงาน รวมกันการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับภารกิจของสำนักงาน ณ โรงเรียนบ้านโนนงาม หมู่ที่สอง ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางสาวทิสาชน คามบุตร นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนายทวีศักดิ์ศรีบุแพน นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจง แนวทางการดำเนินการเบื้องต้นสำหรับเจ้าหน้าที่ เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการพัฒนาและจัดการองค์ความรู้ด้านมาตรฐาน และกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผ่านระบบซูม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนสิงหาคม เพื่อสรุปผลการดำเนินงานตามภารกิจและตามนโยบายสำคัญ รวมทั้งผลการเบิกจ่ายงบประมาณ และการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง โดยมีนายเวียงชัยแก้วพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในการประชุม ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม โครงการเสริมสร้างความรู้และนวัตกรรมความปลอดภัยในการป้องกันอุบัติเหตุจากไฟฟ้าและตกจากที่สูงรุ่นที่ หก โดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สี่ ร่วมกับจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งดำเนินการจัดอบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมภูฟ้ารีสอร์ท อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง รับรองมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อพิจารณาอนุมัติการรับรองมาตรฐานในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีนายเวียงชัยแก้วพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธาน ณ ห้องประชุมกาบแก้วบัวบาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู